ฟังทางนี้สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่รักการกิน ตั้งแต่แซนด์วิชเละๆไปจนถึงขนมที่ไม่ยอมให้กิน เราทุกคนต่างมีประสบการณ์กับสถานการณ์เรื่องอาหารที่ชวนให้คุ้นเคยกันนี้ <laughs> ฉันมาแล้ว แล้วก็เอาโค้กมาด้วย มีอะไรหรือเปล่า ไม่ อุ๊ปส์ อะฮะ แล้วไงต่อ เดี๋ยว ฉันขอไปเตรียมเครื่องป้องกันก่อน แว่นพร้อม ท่อช่วยหายใจเข้าที่ จำเป็นขนาดนั้นไหมเนี่ย ฉันว่าจำเป็นนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอกลัวอะไรอ่ะ นี่มันก็แค่โค้ก หรือคิดอีกที เจ้านี่อาจสร้างความตื่นตะลึงได้เลย ฉันจะกดฝากลับลงไปบนไอ้นี่ยังไงเนี่ยแทบจะกลายเป็นน้ำพุโค้กแล้ว ห้องยังโอเคไหม ร่มนี่ตัวจบขนาดแท้เลย เทให้ฉันหน่อยสิ เยี่ยมเลย ขอบใจนะ ไม่มีอะไรจะดีเท่าโค้กใส่น้ำแข็งเย็นๆแล้ว ว่างั้นไหม คุณเคยวาดฝันถึงใครสักคนที่คุณรักจริงๆไหม ไม่ก็อะไรสักอย่าง ดูชีสที่ละลายเยิ้มนั่นสิ และซอสมะเขือเทศที่เป็นประกาย ชิ้นแรกย่อมดีที่สุดเสมอ มีใครบางคนดูหิวนะ ในที่สุด ฉันก็ได้หม่ำคำโตๆแล้ว มาหาแม่มา บังเฉียบกรุบกรอบและนี่ก็เป็นแค่อีกหนึ่งภาพมายาของอาหารอิตาเลียน เอ้ย นอนหลับสบายชะมัด แน่นอนว่าฉันต้องกินมื้อเช้าสักหน่อย แต่จะทำทำไมล่ะในเมื่อฉันสั่งมาได้ เธอนี่เองใช่ไหมที่ดึงดูดสุดๆ อุ๊บรวดเร็วทันใจจัง คะ ขอบคุณค่ะคุณคนส่งพิซซ่า จะต้องอร่อยมากแน่ๆ อะไรจะดีกว่าการกินพิซซ่าบนเตียงล่ะ ความฝันที่เป็นจริงของแท้เลย มาเริ่มปาร์ตี้กันเลยเถอะดีไหม ฮะ ในเมนูไม่ได้ดูเล็กขนาดนี้นี่นะ ฉันพลาดอะไรไปหรอ นี่มันแทบจะใหญ่เท่าชิ้นเดียวเองนะ ฉันหิวจนรออีกไม่ไหวแล้ว ก็ทำได้แค่กินเจ้าพิซซ่าจิ๋วนี่แหละ ฉันฝันถึงเตียงนี้มาตลอดทั้งวันแล้ว สงสัยจังว่าเรามีไอศครีมอยู่บ้างไหม เหมือนจะหิวเลยฮะ ไม่สิ ฉันเพิ่งล้มตัวลงนอนเอง หลับซะหน้ากระเพาะของฉัน ไม่ถึงเป็นแบบนี้ทุกคืนเลยนะ แค่ของว่างนิดเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง ไม่อยากปลุกแม่น่ะ แม่หลับหรือยังเนี่ย ส่งคาถามาให้ฉันสิ เจ้าชาวนากระจอก ฟังดูเหมือนทางจะสะดวกนะ ฉันต้องย่องเงียบๆให้เหมือนหนูเลย เอ้ย ไอ้พื้นนี่เงาเว้ย วันนี้ก็ต้องไปดูที่ตู้เย็นเงียบๆ แล้วก็เราต้องทำไงอีกนะ เงียบๆนะ ช่วยเงียบที อีกแค่ก้าวเดียวฉันก็จะเป็นอิสระแล้ว หวังว่าจะยังมีซีเรียลอร่อยๆเหลืออยู่นะ เบามือ เบาหน่อย โอ้ เออ ลื่นสุดๆเลย เกือบไป นั่นหยดแล้วใช่ไหม อย่านะ อย่าหยด ถ้าไม่ดีสุดๆแล้ว หา เควิน ว้ายนม แล้วแม่ก็ตื่นอย่างเป็นทางการ ว่าแม่จะกลับไปนอนไหมล่ะ ลอลลี่ป๊อปนี่ดีจริงๆ ไม่มีอะไรเหมือนของหวานรสผลไม้อีกแล้ว นี่เควิน เธอไปเอาลอลลี่ป๊อปที่น่าอร่อยนั้นมาจากไหนอะ อยากได้มั้งเหรอ ฉันว่าฉันมีเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะ เลือกเลย อันนี้เตะตาสุด ขอบใจนะเคฟ ทำอะไรอะ สัตว์ประเภทไหนกันเนี่ยเคี้ยวลอลลี่ป๊อป โอ้ มันติดซอกฟันฉันอะ ไหนดูหน่อยสิ ดูจะไม่ค่อยดีนะว่าไหม ไม่เลย ไม่ดีสักนิดเดียว ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆ ฉันก็ควรจะตั้งกล้องให้พร้อม ประหลาดคนจริงๆ ฉันว่าฉันจะกินขนมสักหน่อย มีเหลือบ้างไหมอ่ะ โอ้ยตาย เอาจริงดิ แค่เอื้อมมือไปหยิบช้าๆ โอ้ ขนนี่มันอะไรกัน เปื้อนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละที่ฉันอยากจะสื่อ เธอเป็นอะไรของเธออะ เธอกินเข้าไปใช่ไหมน่ะ ฉันว่าทุกคนก็เคยกินของตกพื้นนะ เอาล่ะเข้ามานี่เควินที่รักของยาย นั่งเลย ขนมบ้านคุณยายเยี่ยมที่สุดแล้ว ยายหวังว่าเธอจะเจริญอาหารนะ ยายทำทั้งหมดนี้ให้เธอโดยเฉพาะ ดูดีจัง ยายเป็นแม่ครัวที่ดีที่สุดเลย ส้อมกับมีดนี่มันทำให้ฉันกินช้าลง อยากจะยัดใส่ปากรวดเดียวเลย อ๋อหลานชายฉันนี่แข็งแรงดีจริงๆ แย่จริงที่กินกระดูกไม่ได้ อ๋อฉันว่าฉันอิ่มตื้อแล้วล่ะ โอ้ หวังว่าจะยังมีที่ว่างอีกนะจ๊ะหลานรัก คุณยายดีกับผมเกินไปแล้วครับ ผมมีที่ว่างให้นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายเสมอแหละ มาดูเบอร์เกอร์ไซส์ยักษ์นี้สิ นี่มันวันที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย ชอบก็กินเข้าไปเยอะๆเลย หลานน่ะกำลังโตอยู่แล้ว อ๋อคุณยายนี่ก็สุดยอดจริงๆ แต่ผมว่าผมพอแล้วแหละ ยังมีอีกเหรอ หลานอยากได้ของหวานสักหน่อยไหม จานนี้ดูน่าอร่อยสุดๆเลย คุณยายนี่ดีที่สุดในโลกจริงๆ ผมจะพยายามสุดฝีมือ กินเข้าไปให้หมด แน่นอนว่ามันอร่อย ของหวานแด่หลานรักของยาย เกือบหมดแล้ว ยังไงซะสีฟ้าก้อนนี้ก็ดีที่สุด แต่ยังเหลือโดนัททั้งชิ้นอยู่ดี ต้องรีบไปแล้วก่อนจะตัวแตก เควิน เดี๋ยวสิหลาน มื้อเที่ยง เอาอะไรมากินกลางวันกันเหรอสาวๆ แม่ฉันห่ออาหารที่อร่อยที่สุดมาให้ ดูคลีนกว่าที่คิดไว้แฮะ ว่าไงจ๊ะ แท่งเซเลอรี่ชืดๆ อาหารกลางวันของโซเฟียดูดีกว่าเยอะเลย แซนด์วิชจัดเต็ม มีอะไรให้ช่วยไหม อยากลองสักคำเหรอ คำเล็กๆพอนะ โอเคไหม โอ้เยี่ยมเลย ดีกว่ากันเยอะ โอ้ยอร่อยสุดๆ เธอบอกว่าแค่ลองคำหนึ่ง ยังมีอะไรเหลือให้ฉันกินอยู่ไหมน่ะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย อ่ะ นี่ แทบจะไม่เหลือสักคำเลยนะ เธอแบ่งเอาไปเยอะเกินไปหน่อยนะ โซเฟียโกรธฉันเหรอ อ่ะนี่ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินอะนะ ฉากเกี่ยวกับอาหารเหล่านี้ทำให้ท้องคุณร้องบ้างไหม บางทีอาจได้เวลาวิ่งตรงเข้าไปในครัวและหยิบขนมกันแล้ว แต่ก่อนที่จะไปอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆของคุณ และดูว่าพวกเขาเคยเจอเรื่องเพี้ยนๆที่ทุกคนเคยประสบกับอาหารเหล่านี้หรือไม่ ได้ลองดูบ้างหรือยัง กดติดตามช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอะไรไปนะ